คลิปสั้น คลิปยาวในสตรีมลงอันมอง คุณคิดอะไรอยู่ ลงคลิปเรียว ลงคลิปเรียวก็ไปลงในช่องของคลิปเรียว โพสต์ภาพนิ่ง ลงเฟซบุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้าไปได้เดือนละเท่าใดก็เป็นรายได้ของเฮา มันก็มีความสุขกับการได้เฮ็ด แล้วก็มีหมู่พูดคุยคือจั่งเจ้าถามมายายไหมก็ตอบไป ก็เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน แล้วก็ส่งกำลังแรงสตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้องก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก็สิว่า เอ้ย ยายไหมเว้าให้ข้อยฟังแหน่ อันฟังจั่งใดข้อยก็บ่ฮู้จัก เฮ็ดจั่งใดข้อยก็บ่ฮู้จัก พี่น้องก็ไปเรียนรู้ซะมื้อละคลิปหรือสองคลิปจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าโพสต์ภาพนิ่งก็โพสต์ไปเป็นประจำ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เปิดโหมดมืออาชีพแล้วต้องขยัน ถ้าอยากได้ต้องขยัน ใจให้กันสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากเฮ็ดก็ให้ไปเปิดโหมดมืออาชีพ แล้วก็มาเริ่ม ไปได้เดือนละเท่าใดก็เป็นรายได้ของเฮา มันก็มีความสุขกับการได้เฮ็ด แล้วก็มีหมู่พูดคุยคือจั่งเจ้าถามมายายไหมก็ตอบไป ก็เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน แล้วก็ส่งกำลังแรง ค่าน้ำปูน้ำปลา ค่าปลาทู ค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดคอยหาไป เพราะว่ายายไหมก็เฮ็ดควบคู่กันกับงานบ้าน แล้วยายไหมก็เย็บผ้าไปนะ ถ้าอยากได้นะ อย่าขี้คร้านให้ลงคลิปถี่ๆ ลงคลิปรัวๆ ลงคลิปทุกชั่วโมง คลิปสั้น เว้าไปก็สิสับสนเนาะ คลิปสั้นเด้อพี่น้องเด้อ คลิปยาวหั่นก็ลงซะมื้อละคลิปหรือสองคลิปจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าโพสต์ภาพนิ่งก็โพสต์ไปเป็นประจำ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เปิดโหมดมืออาชีพแล้วต้องขยัน ถ้าอยากได้ต้องขยัน เฟซบุ๊กอยู่ในเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง ก็ไปเปิดจิ้มเข้าไปอันสามขีดนั่นล่ะ แล้วก็ไปไล่หา มันก็สิขึ้นบอกดอกว่า เปิดโหมดมืออาชีพจั่งซี้นะ แล้วพี่น้องก็บุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้า ถ้าถิ่มช่วงระยะห่าง มื้อนี้บ่เฮ็ดดอก มื้ออื่นจั่งเฮ็ด มื้อนี้บ่มีเวลา เย็บผ้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยายไหมนี่ ถ้าถามว่าเวลานั่นก็บ่มีได้เหลือดอก ก็บ่หลาย แต่ว่าก็คือว่าอยากได้ ก็สิคอยเฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดควบคู่กัน ใจให้กันสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากเฮ็ดก็ให้ไปเปิดโหมดมืออาชีพ แล้วก็มาเริ่มมีคลิปสั้น คลิปยาวในสตรีม ลงอันมอง คุณคิดอะไรอยู่ ลงคลิปเรียว ลงคลิปเรียวก็ไปลงในช่องของคลิปเรียว โพสต์ภาพนิ่ง ลงซ้ำ เย็บผ้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยายไหมนี่ ถ้าถามว่าเวลานั่นก็บ่มีได้เหลือดอก ก็บ่หลาย แต่ว่าก็คือว่าอยากได้ ก็สิคอยเฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดควบคู่กัน มีคลิปสั้น คลิปยาวในสตรีม ลงอันมอง คุณคิดอะไรอยู่ ลงคลิปเรียว ลงคลิปเรียวก็ไปลงในช่องของคลิปเรียว โพสต์ภาพนิ่ง ลง ฟังไว้เป็นประสบการณ์ของพี่น้อง เพื่อที่สิว่าเฮาสิได้ย่างจั่งใด สิได้ฟังไว้เป็นประสบการณ์ของพี่น้อง เพื่อที่สิว่าเฮาสิได้ย่างจั่งใด สิได้การนำส่งของคลิปของอันคนเก่าๆเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว คำแนะนำต่างๆนานา เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้ พี่น้องก็ไปสนใจก็ไปฟัง เห็นผู้ใดมาเว้าอีหยังพี่น้องก็ฟังไว้ ต้นใช้งานก็คือการเฮ็ดคลิปลงคลิปนี่ล่ะจ้า เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าผู้ถามมา แล้วก็ต่อสู้ไปนำกัน ขอบคุณสำหรับคำถามเด้อจ้า ด้า สู้ๆ สู้ๆจ้า จังซี่ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมุ่งมั่นตั้งใจเฮ็ดเอาเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันได้เงินได้อีหลียายไหมก็ออกมายืนยันเลยว่าบ่คิดว่ามันสิได้แต่ก็ได้สตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะพี่น้องก็เฮ็ดจังซี่ล่ะก็สิว่าเอ้ยยายไหมเว้าให้ข้อยฟังแหน่อันฟังจังได๋ข้อยก็บ่ฮู้จักเฮ็ดจังได๋ข้อยก็บ่ฮู้จักพี่น้องก็ไปเรียนรู้เอาบัดนี้พอเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook แล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ไปฟังกูรูผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเว้าแหน่ถ้าพี่น้องเป็นโหมดมืออาชีพแล้วเป็นครีเอเตอร์แล้วมันก็สิมีถ้าอยากได้นะอย่าขี้คร้านให้ลงคลิปถี่ๆลงคลิปรัวๆลงคลิปทุกชั่วโมงคลิปสั้น เว้าไปก็สิสับสนเนาะคลิปสั้นเด้อพี่น้องเด้อคลิปยาวหั่นก็ลงค่าน้ำปูน้ำปลาค่าปลาทูค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดคอยหาไปเพราะว่ายายแม่ก็เฮ็ดควบคู่กันกับงานบ้านแล้วยายแม่ก็เย็บผ้าไปนะเอาบัดนี้พอเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook แล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ไปฟังกูรูผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเว้าแหน่ถ้าพี่น้องเป็นโหมดมืออาชีพแล้วเป็นครีเอเตอร์แล้วมันก็สิมีฟังไว้เป็นประสบการณ์ของพี่น้องเพื่อที่สิว่าเฮาสิได้ย่างจังไดสิได้ฟังไว้เป็นประสบการณ์ของพี่น้องเพื่อที่สิว่าเฮาสิได้ย่างจังไดสิได้นำเย็บผ้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับยายไหมนี่ถ้าถามว่าเวลานั่นก็บ่มีได้เหลือดอกก็บ่หลายแต่ว่าก็คือว่าอยากได้ก็สิคอยเฮ็ดไปเฮ็ดควบคู่กันการนำส่งของคลิปของอันคนเก่าๆเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วคำแนะนำต่างๆนานาเพิ่นเฮ็ดคลิปไว้พี่น้องก็ไปสนใจก็ไปฟังเห็นผู้ใดมาเว้าอีหยังพี่น้องก็ฟังไว้สตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะพี่น้องก็เฮ็ดจังซี่ล่ะก็สิว่าเอ้ยยายไหมเว้าให้ข้อยฟังแหน่อันฟังจังได๋ข้อยก็บ่ฮู้จักเฮ็ดจังได๋ข้อยก็บ่ฮู้จักพี่น้องก็ไปเรียนรู้เดินสิได้ก้าวจังไดมันจังสิบ่พลาดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่ายายไหมขอเตือนว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วอย่าค้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ ถ้าทิมช่วงระยะห่างมื้อนี้บ่เฮ็ดดอกมื้ออื่นจังเฮ็ดมื้อนี้บ่มีเวลาเดินสิได้ก้าวจังไดมันจังสิบ่พลาดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่ายายไหมขอเตือนว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วอย่าค้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ เดินสิได้ก้าวจังไดมันจังสิบ่พลาดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่ายายไหมขอเตือนว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วอย่าค้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้นะอย่าขี้คร้านให้ลงคลิปถี่ๆลงคลิปรัวๆลงคลิปทุกชั่วโมงคลิปสั้น เว้าไปก็สิสับสนเนาะคลิปสั้นเด้อพี่น้องเด้อคลิปยาวหั่นก็ลงค่าน้ำปูน้ำปลาค่าปลาทูค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดคอยหาไปเพราะว่ายายแม่ก็เฮ็ดควบคู่กันกับงานบ้านแล้วยายแม่ก็เย็บผ้าไปนะ Facebook อยู่ใน Facebook เด้อพี่น้องก็ไปเปิดจิ้มเข้าไปอัน3ขีดนั่นล่ะแล้วก็ไปไล่หามันก็สิขึ้นบอกดอกว่าเปิดโหมดมืออาชีพจังซี่นะแล้วพี่น้องจังซี่ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมุ่งมั่นตั้งใจเฮ็ดเอาเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันได้เงินได้อีหลียายไหมก็ออกมายืนยันเลยว่าบ่คิดว่ามันสิได้แต่ก็ได้เดินสิได้ก้าวจังใดมันจังสิบ่พลาดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่ายายไหมขอเตือนว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วอย่าค้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ เดินสิได้ก้าวจังใดมันจังสิบ่พลาดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่ายายไหมขอเตือนว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วอย่าค้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ บุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้า เย็บผ้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยายไหมนี่ ถ้าถามว่าเวลานั่นก็บ่มีได้เหลือดอก ก็บ่หลาย แต่ว่าก็คือว่าอยากได้ ก็สิค่อยเฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดควบคู่กัน ถ้าอยากได้นะ อย่าขี้คร้านให้ลงคลิปถี่ๆ ลงคลิปรัวๆ ลงคลิปทุกชั่วโมง คลิปสั้น เว้าไปก็สิสับสนเนาะ คลิปสั้นเด้อพี่น้องเด้อ คลิปยาวหั่นก็ลงต้นใช้งานก็คือการเฮ็ดคลิปลงคลิปนี่ล่ะจ้า เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าผู้ถามมาแล้วก็ต่อสู้ไปนำกัน ขอบคุณสำหรับคำถามเด้อจ้า ด้า สู้ๆ สู้ๆ จ้า บุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้าไปได้เดือนละเท่าใดก็เป็นรายได้ของเฮา มันก็มีความสุขกับการได้เฮ็ด แล้วก็มีหมู่พูดคุยคือจั่งเจ้าถามมายายไหมก็ตอบไป ก็เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน แล้วก็ส่งกำลังแรงการนำส่งของคลิปของอันคนเก่าๆ เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว คำแนะนำต่างๆ นานา เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้ พี่น้องก็ไปสนใจก็ไปฟัง เห็นผู้ใดมาเว้าอีหยังพี่น้องก็ฟังไว้ ค่าน้ำปูน้ำปลา ค่าปลาทู ค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดคอยหาไป เพราะว่ายายไหมก็เฮ็ดควบคู่กันกับงานบ้าน แล้วยายไหมก็เย็บผ้าไปนำ ไปเปิดโหมดมืออาชีพ หลังจากนั้นมาพี่น้องก็มาลงคลิปเด้อบัดนี้พี่น้อง ลงคลิปก็สิเอาบัดนี้ พอเปิดโหมดมืออาชีพในเฟซบุ๊กแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปฟังกูรูผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเว้าแหน่ ถ้าพี่น้องเป็นโหมดมืออาชีพแล้ว เป็นครีเอเตอร์แล้ว มันก็สิมีซะมื้อละคลิปหรือสองคลิปจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าโพสต์ภาพนิ่งก็โพสต์ไปเป็นประจำ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เปิดโหมดมืออาชีพแล้วต้องขยัน ถ้าอยากได้ต้องขยัน บุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้า บุ๊กมันสิมีสามขีดอยู่หัวมุมของโทรศัพท์เฮาเด้อ พี่น้องใช้รุ่นใดก็ไปหาเบิ่ง บางรุ่นก็อยู่ข้างบน บางรุ่นก็อยู่ข้างล่าง สามขีด อยู่หน้าเฟซ อยู่หน้า เอาพี่น้อง ถามมาก็สิตอบไปเนาะ เพิ่นก็มาถามยายไหมล่ะว่า เฮ็ดจั่งใดยายไหม เปิดโหมดมืออาชีพ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น สอนข้อยแหน่ว่าซั่น พี่น้อง ยายไหมไปเปิดโหมดมืออาชีพ หลังจากนั้นมาพี่น้องก็มาลงคลิปเด้อบัดนี้พี่น้อง ลงคลิปก็สิมีคลิปสั้น คลิปยาวในสตรีม ลงอันหม่องคุณคิดอะไรอยู่ ลงคลิปเรียว ลงคลิปเรียวก็ไปลงในช่องของคลิปเรียว โพสต์ภาพนิ่ง ลงไปได้เดือนละเท่าใดก็เป็นรายได้ของเฮา มันก็มีความสุขกับการได้เฮ็ด แล้วก็มีหมู่พูดคุยคือจั่งเจ้าถามมายายไหมก็ตอบไป ก็เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน แล้วก็ส่งกำลังแรง ฟังไว้เป็นประสบการณ์ของพี่น้อง เพื่อที่สิว่าเฮาสิได้ย่างจั่งใด สิได้เด็กก็รู้อยู่ว่าก่อนสิเฮ็ดเนาะ ก่อนสิลงคลิปเรื่องให้พี่น้องไปเปิดโหมดมืออาชีพเด้อ ถามว่าเปิดอยู่หม่องใดล่ะยายไหม ว่าติ พี่น้องก็เข้ามาในเฟซบุ๊กนั่นล่ะจ้า เข้ามาในเฟซเอา บัดนี้พอเปิดโหมดมืออาชีพในเฟซบุ๊กแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปฟังกูรูผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเว้าแหน่ ถ้าพี่น้องเป็นโหมดมืออาชีพแล้ว เป็นครีเอเตอร์แล้ว มันก็สิมีการนำส่งของคลิปของอันคนเก่าๆ เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว คำแนะนำต่างๆ นานา เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้ พี่น้องก็ไปสนใจก็ไปฟัง เห็นผู้ใดมาเว้าอีหยังพี่น้องก็ฟังไว้ซะมื้อละคลิปหรือสองคลิปจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าโพสต์ภาพนิ่งก็โพสต์ไปเป็นประจำ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เปิดโหมดมืออาชีพแล้ว